บางคนอาจจะตกงานมาก็ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานั่นแสดงว่าคุณจะได้งานใหม่ๆ และเป็นงานที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณ หรือบางพลังงานที่กำลังทำงานอยู่ ก็จู่ๆก็ได้โปรเจกต์ใหม่ดีๆ ที่จะสร้างให้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณ หรือบางคนอาจจะได้ผลผลิต ผลิตภัณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่ดีและมีผลกำไรเข้ามาให้กับคุณนะ นี่คือความสมหวังเรื่องแรกนะคะ เรื่องงาน ค่ะ เด็กถ้วย ต่อมาก็คือความสุข สิ่งกับที่คุณเศร้าๆ เสียใจมาต่อไปนี้ทุกอย่างกำลังจะจบ ความสุขกำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ คุณกำลังจะได้พบกับความสุขนะ คนทำงานที่ได้งานใหม่ก็จะได้พบกับความสุขกับการทำงานครั้งนี้ ได้โปรเจกต์ใหม่ก็ได้ความสุขกับการที่ได้ทำ